ดินป่วย ผู้เชี่ยวชาญมาช่วย ฉากที่หนึ่ง ดินแห้งแตกระแหง นี่คือดินของเรา เคยอุดมสมบูรณ์ แต่ตอนนี้มันแข็งเหมือนหิน ปลูกอะไรก็ไม่ขึ้น ทำไมดินของเราถึงปลูกอะไรก็ไม่ขึ้น มันเคยอุดมสมบูรณ์กว่านี้ ปีเตอร์ก้มลงขยำดินในมือด้วยความเครียด ฉากที่สองตามหาผู้เชี่ยวชาญ ปีเตอร์เดินทางไปที่ศูนย์เรียนรู้การเกษตร ผู้เชี่ยวชาญ ดินของคุณไม่ตายหรอกครับ แค่ป่วย เพราะขาดอาหารและจุลินทรีย์ดีๆ ปีเตอร์ แล้วจะรักษายังไงครับ ผู้เชี่ยวชาญยื่นดินตัวอย่างที่เต็มไปด้วยไส้เดือนให้ดู ฉากที่สามตรวจดินหาสาเหตุและการรักษาดิน ดินเป็นกรดเกินไป และขาดอินทรียวัตถุ ลองดูสีน้ำที่ทดสอบสีขั้นแรก ใส่ปูนขาวเล็กน้อยเพื่อลดกรด จากนั้นทำปุ๋ยหมักจากเศษพืชและมูลสัตว์ปีเตอร์ ง่ายขนาดนั้นเลยหรอ ครอบครัวปีเตอร์ช่วยกันทำปุ๋ยหมัก ปีเตอร์เริ่มทดลองทำปุ๋ยหมัก ครอบครัวช่วยกันเก็บเศษใบไม้และมูลสัตว์ ปีเตอร์ยิ้มขณะขุดดินเห็นไส้เดือนและจุลินทรีย์